สนับสนุนรายการโดย เจ๊หง หมูฝอยสูตรเมืองตรัง การันตีคุณภาพกว่า 30 ปี มีหลากหลายเมนูทั้งหมูฝอย หมูสวรรค์ หมูแผ่น หมูเค็ม ทานคู่กับข้าวเหนียวนุ่มๆ อร่อยได้สุขภาพ ต้องเจ๊หง หมูฝอยสูตรเมืองตรัง หน้าร้านย่านประชานิเวศ 3 กระทรวงสาธารณสุข สนใจติดต่อ 062-614-2951 และ 061-994-9323 Facebook เจ๊หง หมูฝอยสูตรเมืองตรังประชานิเวศ 3
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับพี่ศักดิ์
ครับผมครับผมคุณเนธโทษทีนะครับ
ไม่เป็นไรครับโอเค
สายเซอร์ไพรส์โทรเข้ามา
ครับผม เอาละฮะเรามาเข้าเรื่องกันเลยพี่ศักดิ์เนาะ
ครับผมได้ครับได้
เออพร้อมเลยเนาะโอเค
นะ ครับผม
มา ลุยกันเลยครับพี่ศักดิ์เชิญเลยครับ
โอเคก็สวัสดีคุณเนธแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ย นะคนกินป่าเราเจอกันไปแล้ว
อืม
มาคราวนี้จริงๆเนี่ย จริงๆแล้วตั้งชื่อผิดอยากจะตั้งชื่อว่าป่าล่าคน
อ๋อ ครับ
ใจจริงนะแต่ตั้งว่าเป็นป่าล่าคนไม่ใช่ป่ากินคน
ได้เลย
นะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรชื่อยังไงก็เหมือนกัน
ป่าล่าคนก็ได้ฮะ ครับผม
นะครับ เหตุการณ์นี้ก็ต่อจากเหตุการณ์ที่ว่าการตั้งโรงเลื่อยนะ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องหาพื้นที่ใหม่ถูกไหมคุณเนตร
ครับ
นะครับเราก็หาวนหาพื้นที่อยู่พักหนึ่งจนเราได้ที่ตั้งโรงเลื่อยใหม่แต่ทีเนี้ย ที่ตั้งใหม่เนี่ยมันนั้นติดอยู่ชายป่าพอดีซึ่งมันก็ดีสำหรับเราที่ ไม้ที่สัมปทานที่เราได้มันทำให้ใกล้ใกล้ขึ้นไป ขนไม้ง่ายขึ้นแต่ก็ มีความเสี่ยงของเรื่องของพวก น้ำป่าหรือว่า ดินถล่มเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ติด นะชายเขาเชิงเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่า น่ากลัวไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดี
อืม
นะครับ อันนี้เราก็ตั้งรกรากอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็ เริ่ม ทำงานกัน นะครับ สมัยนั้นเนี่ยเวลาเราเอาไม้ออกจากป่าเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย มาคอยตีตราทับไม้ให้เราเพื่อให้ไม้ของเราเนี่ยเป็นไม้ถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับในสัมปทานเนี่ยเวลาเราตัดไม้ปุ๊บ จะต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องอยู่ในนั้นเนี่ย คอยที่จะ ประทับตาคอยเฝ้าเลยแหละไม่ให้เราแบบตัด ไม้เกินกว่าจำนวนที่ได้รับอนุญาตหรือในพื้นที่ผืนนั้น
อืม
แล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่า เราต้องทำงานกับพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมี พี่คนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยสนิทกันมาก
ครับ
นะฮะเริ่มจากคุ้นเคยกันก็เริ่มสนิทกัน นั่งกินเหล้าตั้งวงกินเหล้าคุยกัน ชื่อคนเนี้ยคือพี่ต้น เป็นจะเป็นหัวหน้าป่าไม้ที่จะคอย พาพวกแบบ อาสาสมัคร
อืม
ตอนนั้นน่ะไม่มีอาสาสมัครจะมีแค่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย ที่จะเข้าไปแบบ คอยตรวจตาในป่าแล้วก็คอยพวกจับพวกแบบลักลอบสัตว์ล่าสัตว์แล้วก็ตัดไม้
ครับ
แกก็จะเล่าเรื่องทุกอย่างว่าเวลาเข้าป่าน่าไปเจอนู่นเจอนี่อะไรอย่างเงี้ยเราฟังแล้วก็โอเค อยากได้ความรู้จากแกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ช่วงตอนนั้นน่ะกำลังนั่งกินแล้วฟังพี่ต้นโมให้ฟังอยู่ แต่พักนึงเนี่ยอยู่ๆก็มีคนวิ่งออกมาจากชายป่า
เออ
แล้วร้องตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ
พวกเราก็หันควับมาเลยมองอุ้ย คือสภาพมานี่แบบ โอ้โหลุ่งลิ่งมาเลยคือเสื้อผ้าลุ่งลิ่งเลยมีรอยเลือดรอยอะไรมา แล้วมันก็บอกพอมาวิ่งมาถึงพวกเราเสร็จบอกนายนายนายช่วยเพื่อนผมด้วย เนี่ยพวกผมมาติดอยู่ในป่าชั้นใน
อืม
ไอ้พวกเราก็มองเฮ้ย แล้วพวกเองเข้าไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ย แล้วเข้าไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่า มันน่ะ โดนลูกชายผู้ใหญ่อ่ะ บ้านเนี่ย ติดหมู่บ้านน่ะ จ้างให้นำทางเข้าไป
อืม
เพื่อที่จะไปล่าสัตว์ไปเป็นกลุ่มใหญ่เลย แล้วคราวนี้เนี่ย มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่า ช่วงที่ระหว่างตั้งเต็นท์เนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ว่ามีสัตว์น่ะ ฝูงสัตว์น่ะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ วิ่งเข้าใส่เต็นท์น่ะทำให้ทุกคนน่ะหนีกัน กระเจิงเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พอได้ฟังตรงนี้เนี่ย พี่ต้นก็ หันเลียงขวาไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า ถ้าจะกลับไปที่สำนักงานก็ถือว่าไกลอยู่แล้วตอนนี้คนก็แบบ คือพักกันหมดแล้วอ่ะก็เลยหันมาทางพี่แล้วก็บอก ขอยืมคนในโรงเรียนได้ไหม ออกไปตามหาพวกนี้กัน เนี่ยพวกชอบลักลอบ ค้าสัตว์ล่าสัตว์เนี่ยพวกนี้เอาให้เข็ดแกก็พูดอย่างนั้น
ครับ
พอพวกพี่ได้ฟัง เรา มาทำโรงไม้ ลงเรื่อยเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเข้าป่าชั้นในนะส่วนใหญ่เนี่ยเราอยู่ตรงป่าชั้นนอกที่แบบ การเดินทางค่อนข้างสะดวกแล้วก็มันอยู่ในพื้นเขตสัมปทานนะถ้าป่าชั้นในเนี่ยเราจะเข้าไปลึกไปกว่านี้อีก ก็เลยบอกลูกน้องทุกคนบอกพี่น้อย เตรียมคน ไปเราจะเข้าไป ช่วยคนข้างใน
ครับ
ออกมานะก็ทุกคนก็เตรียมข้าวของ เตรียมเสบียงเตรียมอะไรไอ้คนที่อยู่กับเราอ่ะ บอกนายรีบไปเถอะรีบไปเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันบอก เดินไปเนี่ย นะอย่างน้อยก็กินเวลาครึ่งวันแล้วกว่าจะไปถึงจุดที่เองอยู่กันนะ รีบไปไหนนะของก็ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนเข้าป่านี่ไม่มีเตรียมของให้พร้อมเดี๋ยวก็ได้ หลงป่าตายกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยพี่โตก็พูดไปอย่างนั้นแล้วมองตอนมึงเข้าป่าเนี่ยมึงได้เปิดป่าได้ขอเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้ขอไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นโอ้โหงานนี้ก็คือ งานงอกนะคุณเนตร
อืม
นะพี่ต้นพูดถึงงานงอกนะ แกก็เลย บอกงั้นเดี๋ยว งานนี้คงต้องกลับไปที่ บ้านพักของแกก่อน
อืม
แกก็รีบกลับไปขับรถไปแล้วก็ สักพักนึงแกกลับมาพร้อมข้าวของแล้วก็คนอีกคน นะซึ่งค่อนข้างมีอายุอะนะแล้วก็ พอรวมคนได้เสร็จปุ๊บ ให้พรานคนนี้นำทางไปพรานก็รีบ นะวิ่งพาพวกเราเข้าไป ช่วงที่เราเข้าไปเนี่ย ในป่าตอนนั้นน่ะ คือมันเป็นช่วงที่ว่าฝนหน้าฝนพอดีแล้วฝนตกพรำๆตลอด
อืม
การเดินทางมันเลยยิ่งลำบากตอนแรกอะสามารถเอารถเข้าไปได้
ครับ
นะเข้าไปได้แค่ส่วนเดียวแล้วมันก็ ติดลมไม่สามารถที่จะ เดินทางต่อได้ก็เลยต้องเดินเท้าเข้าไปคราวนี้เราเดินเท้าเข้าไปโอ้โหคราวนี้สิ มันยิ่งในป่าน่ะ พอใกล้ถึงป่าชั้นในเนี่ย มันยิ่งมืดน่ะมันเหมือนน่ะ ข้างนอกอ่ะ กลางวันน่ะ แต่เราพอเราเดินเข้าไปมันเหมือนกลางคืนน่ะ เราต้องแบบมีแสงก็มีส่องลงมาบ้างแต่
อืม
ที่เราเข้าไปตอนนั้นน่ะคือเหมือนกับ มีเมฆฝนบังเนี่ยมันทำให้แบบบรรยากาศมันทั้งหนาวแล้วก็ เย็นเยือก
อืม
เราเดินไปสักพักหนึ่ง เราก็เริ่มเห็นร่องรอยของเต็นท์ที่ พรานบอก
ครับ
นะครับ แล้วพอเราเดินเดินเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ พี่ต้นก็บอกให้คนหยุดก่อนแล้วแกก็ เดินเข้าไปกับเพื่อนแกอีกคน แล้วก็ไปสำรวจเต็นท์ เข้าไปเสร็จโอ้โหแกบอกโอ้โหรอยเท้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็ถามผ่านแล้ว เขาวิ่งไปชั้นไหนบ้างโอ้โหเนี่ยแล้วในป่าอย่างเงี้ยคุณแม่ลองคิดดูดิ ต่างคนต่างวิ่งไปเนี่ย หายไปจะหาเจอได้ยังไงถูกไหมครับ
อืม
มันยากถูกไหม คราวนี้พี่ต้นก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยว เราอะต้องอาจจะต้องตั้งแคมป์กันอยู่
ครับ
บริเวณแถวนี้ก่อน
อา
นะเพื่อที่ว่า จะตามรอยคนเนี่ย นะมันยาก
ครับ
แต่พอดีว่ามีเพื่อนแกเนี่ยที่แกแบบว่าเป็นแบบ นักสะกดรอยอ่ะ มันก็คือเหมือนคล้ายๆพรานนี่แหละ
อืม
นะ ที่พอเราตั้งเต็นท์นะ แล้วก็นั่งจากฝนที่ยังตกพรำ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 มาแบบ บรรยากาศมันทำให้อึดอัด มากๆนะช่วงระหว่างที่ ทานกับข้าวอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยนะนั่งกินกำลังนั่งกินอยู่ก็
อืม
พี่ต้องก็ถามเฮ้ย อาจารย์ ตกลงเนี่ยเราจะหาคนเจอไหมวะ ก็บอกมัน พี่จันเขาก็ เหมือนกับอึ้งๆแล้วแกบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้แบบ ฝนซากว่านี้อีกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราดู พื้นที่นิดนึงแล้วเดี๋ยว ถ้าหากไม่ได้ไงเดี๋ยวลองทำพิธีขอเจ้าป่าเจ้าเขา
อืม
ขอให้มีอะไรนำทางให้หาพวกนั้นเจอ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่ ฝนเริ่มซาแล้วเนี่ย พี่จันก็เริ่มเตรียมข้าวของแล้วก็ ทำ ตรงด้าน นอกเต็นท์ไปเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบ เป็น ตะง่อนหินอะไรเนี่ย
อืม
เป็นเชิงหน่อยแล้วก็แกก็เอา พวกของนะครับไปตั้งแล้วก็ไหว้ขอให้ว่า หาคนที่เข้าไปในป่าเนี่ยขอให้หาให้เจอ
ครับ
นะก็ถามว่าหายไป ที่หายไปน่ะกี่คน
อืม
ทั้งหมดน่ะ5 6 คน
โอ้
นะมันบอกว่า6 คนหายไปโอ้โห งานเข้าเลย
อ้อ
นะครับ หลังจากที่ทำพิธีตรงนี้เสร็จปุ๊บพวกเราก็ให้เข้านอนพรุ่งนี้เช้าถ้าอากาศมันโปร่งขึ้นเราก็ทำให้เราสามารถที่จะ ค่อยๆหาได้ว่า
ครับ
ทิศทางไปทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
ซึ่งตอนที่เรากำลังนอน นะ เสียงเนี่ย มีทั้งเสียงแบบ เสียงของ กลางคืนเนี่ยมันเป็น ในป่าเนี่ยมันมีสารพัดเสียงที่เราทำให้เราได้ยินแล้วแบบ แล้วเรานอนไม่หลับเพราะว่า มันหนาวเราไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าอะไรไปเยอะด้วย
อืม
แล้วฝนก็ยังตกทั้งคืนเนี่ยมันทำให้เราแบบโอ้โหกระสับกระส่ายทั้งแบบ
ครับ
อึดอัดมากๆ นะพอเหมือนกับสลึมสลือใกล้รุ่งแล้วโอเคมันเหมือนกับว่ามีแดดส่องมาหน่อยๆทำให้แบบใจชื้นขึ้นอ่ะ ซึ่งหลังจากที่ เก็บข้าวของเตรียมตัวเดินทาง พอเราเดินต่อไปไม่ลึกนะครับ น้าจันเนี่ยที่คอยดูร่องรอยว่า รอยเท้าคนรอยเท้าสัตว์ เป็นยังไงเนี่ย
อืม
ไปทางไหนกันบ้าง
ครับ
ช่วงเดินไปไม่เท่าไหร่อ่ะคุณเมธ สิ่งที่เราเห็นอันแรกเลยอ่ะ คือทำให้แบบช็อกตาตั้งเลยนะคุณเมธบอกว่าช็อกจริงๆ สิ่งที่เราเห็นงูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อื้อฮือ
กำลังคาบงาบหัวคนกำลังขย้อนคนเข้าไปในท้องกำลังกินอ่ะเห็นคาตาเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห คันนี้แบบ ทำยังไงอ่ะพี่ต้นก็วิ่งบอกทุกคนวิ่งไปเลยโอ้โห งูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อืม
ดูเท่าต้นขาผู้ใหญ่อ่ะ ต้นขาผู้ใหญ่ใหญ่ๆเลยอ่ะยาวเป็นเมตรน่ะ
อืมๆ ครับ
กำลังแบบ ที่ไปเห็นตอนแรกอ่ะคือเขา กำลังรัดคนอ่ะตอนนี้คนไม่กระดุกกระดิกแล้วแล้วเขาก็ คลายรัดออกมาแล้วก็เอาหัวของเขา
อืม
กำลังขย้อนหัวของผู้ชายคนนั้นน่ะ แล้วพอเราไปเสร็จแล้วก็รีบเหมือนกับไปจับหางเขาอะเพื่อที่จะแยกออกมาเขาก็ไม่ยอมแยกอ่ะ นะจน นักการบอกพ่อ อย่าเรียกนี่ว่าพ่อ
อืม
พ่อปล่อยเถอะ
ครับ
พ่ออย่าทำบาปทำกรรมเลยพ่อปล่อยเถอะ เหมือนเขาฟังรู้เรื่องอ่ะ
อา
เหมือนเขาค่อยๆขย้อนออกมาคือกินไปเกือบครึ่งตัวเลยนะ แล้วขย้อนออกมาเสร็จปุ๊บ แล้ว เขาก็ค่อยๆเลื้อยหายไปเลื้อยกลับเข้าไปในป่าต่อ
อา
แต่ไอ้สภาพ คนที่เราเห็นน่ะคือเรียบร้อยแล้วคือกระดูกเดี่ยวหักทั้งตัวเลย
ครับ
นะครับนั่นคือ
อืม
พอเราเดินเข้าไปนะคุณเมฆ นะเราก็ ดูและขายไปที่คุณนี่ใช่เปล่า คือบอกมันบอกว่าเนี่ย คนเนี้ยเพื่อนของมันเอง
อืม
ที่เป็นพรานที่มาด้วยกัน
1 ใน 5 1 ใน
นี่คือศพแรกที่เราเจอ
6 เออๆ
นี่คือศพแรกที่เราเจอโหแล้ว พี่ต้นก็บอกโอ้โหคิดในใจเขา ก็เลยเอาศพเนี่ยไปไว้ตรงที่เต็นท์เราตั้งไว้อยู่ก่อน
อืม
และให้คนหนึ่งสองคนแล้วคอยเฝ้าไว้
ครับ
เพื่อไม่ให้สัตว์เนี่ยมันรุมกิน
อืม
นะครับ คือจะเอาออกตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้เพราะยังขาดอีกตั้ง5 คนใช่ไหมคุณเมธ
ครับ
นี่คือศพแรกที่เราเจอแล้วเราก็ ถาม พี่ต้นตกลงนี่ เราจะต้องเข้าไปอีกเหรอเพราะตอนนี้คือทุกคนเริ่มกลัวแล้วไง คือสภาพที่เราเห็นทุกคนเริ่มกลัวแล้วไง
อืม
จะเข้าไปต่อดีไหมหาต่อดีไหมอะไรแต่พี่ต้นก็บอกว่า
เออ
ไหนๆก็เข้ามาแล้วจะออกไปก็ใช่ที่ นะเผื่อช่วยคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะ ตอนนี้แกก็บอกพี่จันนะพี่จัน ลองดูต่อถ้าถึงเย็นนี้ได้เท่าไหร่เท่านั้นเราเองก็ไม่อยากเสี่ยง ใช่ไหม หลังจากที่ ให้พี่จัน ค้นหารอยเท้าต่อไป
ครับ
เราเดินแล้วเดินแล้วก็เดินเข้าไปลึกไปลึกไปเรื่อยๆ จนมาถึงแบบเป็น คล้ายๆ เป็นลำธารน่ะข้างหน้าเป็น ห้วยเป็นลำธารน่ะคุณนี่
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย สิ่งที่เราไล่ไปถึงเนี่ย นั่นคือเราเจออีกเคสหนึ่ง อีกศพหนึ่ง ซึ่งไอ้ศพเนี่ย นะยืนตายอยู่ตรงต้นไม้อะคุณนี่
อืม
โดยที่ว่าตาเขาเหลือกเขาคือเขาพิงอยู่หลังต้นไม้
ครับ
นะครับ
โอ้โฮ
ยืนพิงแบบ สภาพเขาแบบเหมือนกับคน ช็อกอะช็อกหัวใจวายอะ แล้วก็กำลังมีไอ้ พวกหนูพวกสัตว์อะไรพวกเนี้ย มันมาแทะร่างกายเขาอยู่อะ
อืม
แล้วกันเข้าไปโดยรีบไล่ไล่ไล่พวกมันไปสดตกลงนี่คือสภาพก็คือช็อกตาย
ครับ
นี่คือคนที่สองที่เป็นที่ ผ่านที่มาด้วยเขาบอกเนี่ยเป็นคนในกลุ่ม พอบอกคนในกลุ่มโอ้โหนี่ศพที่สองซึ่งมันก็ไกลจาก ที่จุดแรกเราก็เลยต้องรีบ ลำเลียงเอาศพกลับไป พอเอาศพกลับไปมันก็ประมาณช่วงเกือบบ่ายแล้วล่ะพอบ่ายแล้วคราวนี้คุณเนตรฝนมันเริ่มเทแล้วไง
อืม
อันนี้เทหนักคราวนี้เราจะมองไม่เห็นทางแล้ว หลังจากที่เรามองไม่เห็นทางเราก็เลยต้อง กางเต็นท์นะครับพักกันอยู่ที่ตรงนั้น
ครับ
โดยนี่มีศพสองศพอยู่กับเราด้วยอ่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ มันพูดไม่ถูกอ่ะคุณเนตรมันขนลุกขนชังอ่ะ
อ๋อๆ
แล้วแบบ แล้วเราก็นั่ง ก็คือหาใบตองอะไรพวกนี้มา ปิดศพเขาเอาไว้อ่ะไม่ให้อุจจาระว่ากันเถอะ
อืมๆ
แล้วก็คิดอยู่ในใจว่า คุยกับพี่ต้นว่าพี่ต้นเดี๋ยวว่า ตรงเนี้ยถ้าฝนมันตกแล้วไม่หยุดอย่างเนี้ยเราว่าเราต้องถอนทีมออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาคุณเข้ามาตามหาใหม่เถอะเพราะตรงเนี้ยถ้าเราปล่อยศพไว้ตรงเนี้ยแล้วเราเข้าไปหาต่อเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า จะมีอะไร เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่ พวกเราก็คุยตกลงว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับกันใช่ไหม อยู่ๆพายมันก็ชี้ นี่ผมจำได้นี่มีอีกคนนึงอยู่ทาง เขาบอกว่ามี อีกคนหนึ่งที่วิ่งไปทางนี้เขาจำได้ครับตอนที่แยกจากกันเขาวิ่งไปทางด้านซ้ายของป่า
อืม
นี่พอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะบอกตามผมมาเนี่ยผมจำได้ เราก็เลยลุกขึ้นแล้วก็ ฝ่าสายฝนตามมันไป พอเราตามไปเรื่อยๆทีนี้ เฮ้ย สิ่งที่เราเห็นนะ คือมันเป็น ป่าทึบ ตึกไม้แล้วก็มันมี พวกเถาวัลย์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เนี่ยสิ่งที่เราไปเจออีกทีนึงอ่ะก็คืออีกคนเนี้ยคนที่สามที่เราเจอคนนี้ มันโดนเถาวัลย์นะเหมือนกับเถาวัลย์มันรัดอยู่อ่ะ
อืม
แล้วแต่สภาพศพอ่ะ โดนอะไรไม่รู้แท้
อื้อฮือ
ไส้ที่ทะลักออกมาเลยอ่ะ
อืม
แล้วเราก็ด้วยความตกใจเฮ้ย
ครับ
อะไรเนี่ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม แล้วพอเราไปเดินดูใกล้ๆ ไอ้นายพรานมันก็ชี้เนี่ย นี่อยู่ตรงนี้ แล้วอยู่ๆมันก็หยุดแล้วก็หันมาจากพวกเรา ไอ้พรานเนี่ยอยู่ๆคือ สภาพเนี่ย มันเหมือนศพที่เราเห็นน่ะคุณเนตร
อืม ครับ
โอ้ยตรงนั้นน่ะคือผมไม่หงายท้องเลยอ่ะ
หมายถึงพราน ที่ชี้โน่นชี้นี่ปรากฏว่าศพที่เห็นคือพราน
คือมันไปชี้ศพตัวมันเองอ่ะ
เฮ้ย โอ้โฮ
แล้ว นักจันเนี่ยก็ โอ้ครูก็ถึงว่าแล้ว มันต้องมีอะไร
อ๋อ
เพราะตอนที่ไอ้นี่มันเดินตามมานักจันเขาสังเกตว่ามันแปลกๆอยู่แล้ว
ครับ
คือสภาพของมันก็คือมีบาดแผลบาดเจ็บแต่ว่ามันกลับเดินเหมือนคนปกติอะ
อืม
แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นวิญญาณน่ะ
ครับ
นี่ ติดตามให้เรามาช่วย
อื้อฮือ
แล้ว พอเราไปเอากู้ศพมากลับมาโอ้โหถามว่าวิญญาณตอนนั้นยังอยู่ไหม คือหลังจากที่มันพามาเจอศพแล้วมันก็หายไป
ครับ
เราก็ต้องไปกู้ศพมันมาคราวนี้งานเข้าเลยคือสภาพศพมันไม่สมบูรณ์ไง
อ้อ อืมๆ
นะเราก็ค่อยแงะออกมาแล้วก็เอาศพไปรวมกับกองที่เดิมแล้วก็บอกทุกคนว่า พี่ต้นบอกทุกคน ไม่ดีแหละไม่ดีเอามากๆเลย
ครับ
แต่ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับป่าแน่ๆเลย รีบเอากลับรีบเอาศพกลับตอนที่บอก กำลังเอาศพกลับนะคุณเนตรนั่นคือสิ่งที่ เราได้ยินนะเสียงคลื่นคลื่นคลื่น ตรง ที่เราพักอยู่เนี่ยมันก็ห่างจากลำธารไม่ไกลถูกปะ
อ๋อ
แล้วอยู่ๆอ่ะมันมี ฝนมันตกน้ำมันก็เริ่มท่วมขึ้นมา
อืม
นี่มันเริ่ม มันเสียงคล้ายๆเสียงน้ำป่ามันไหลมาไม่ใช่ เสียงน้ำป่าเนี่ยคือมองเห็นนะคือ น้ำมันกำลังวิ่งวิ่งมาทางเราอ่ะ
เออๆ
พี่ต้นบอกทุกคนวิ่งโอ้โหพวกเราก็วิ่งวิ่งวิ่ง ขึ้นไปทางเนินเลยอ่ะขึ้นไปทางเนินครับวิ่งไปให้สูงที่สุด
ครับ
แล้วน้ำป่าก็เข้ามาแล้วซัดผ่านหน้าเตา
อืม
ทั้งศพทั้งศพเนี่ย หายไปต่อหน้าต่อตาเราเลยอ่ะ
ครับ โอ้
แล้ว
เออ
พอเราหลังจากที่น้ำ พวกเรา ยืนอยู่บนสันน่ะบนดอนอ่ะ พักใหญ่ๆเลยอ่ะ
อืม
คือประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ กว่าน้ำมันจะเริ่มนิ่งอ่ะเริ่มลดลงอ่ะ
ครับ
ให้เราอยู่แล้วล่ะรีบออกเถอะ
อืม
พอปีนลงมาได้จากที่สูงลงมาได้ปุ๊บเราก็ รีบโกยแนบกลับมาเลย
อืม
นะครับ ไป คือวิ่งเร็วกว่าขามาอีก นะครับพอออกมานอกป่าด้านในได้เนี่ย
ครับ
ก็ ทำให้เราแบบสบายใจขึ้น
อ้อ
จนเราอะนะครับ ต้องกลับมาปรึกษากันที่หมู่บ้านว่าจะเอาไงต่อกับอีกนะครับ3 คนที่เหลือ
อืม
นะครับ
ครับ
ป่าล่าคน part หนึ่ง
อืม อืม
ก็คราวนี้เราต้องตั้งทีมเข้าไป เพื่อที่จะ ก็คือไปทีมเก็บศพนะฮะ
เออ
ง่ายๆเลยคุณนี่
เออ โอ้โฮ
แล้วเราก็ต้องกลับเข้าไปอีกรอบ
อื้อฮือ เหมือนเข้าไป6คนหนึ่งในนั้นก็เป็นพรานที่ นำทางไปสุดท้ายไปเจออะไรกันไม่รู้แตกกระสานซ่านเซ็นกันไปคนละทิศคนละทาง ก็ค่อยๆเจอทีละศพทีละศพ
ใช่ครับ
สุดท้าย3ศพก็คือศพที่3คือพราน ซึ่งพรานคนนั้นน่ะที่ คล้ายๆว่านำทางเราไปน่ะ เขาพาไปเจอศพตัวเองถูกไหมครับพี่ศักดิ์
ใช่ครับใช่
อื้อฮือ นี่คือ part ที่1นะ ป่าล่าคน
part หนึ่งครับคุณเนตร
อ้อย เดี๋ยว part ที่2มันจะมีต่อในเรื่องของการที่ พอเอาศพ3ศพนี่ออกมาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนั้นเพราะว่า
ไม่ได้เอาออกมาไม่ได้คุณนี่
ตอนที่น้ำ เออ ตอนที่น้ำมา
เอาออกมาไม่ได้ครับเอาออกมาไม่ได้คือไปหมดเลย
อืม อื้อฮือ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำผิดอะไรหรือไปทำอะไรถูกไหมพี่ศักดิ์
เนี่ยแหละครับ
เออ
เดี๋ยว
เออๆๆ
ป่าล่าคน
เออ
นะครับ
ได้ๆๆๆ
part 3แล้วเดี๋ยวเราจะได้สรุปกันว่ามันทำไมถึงเกิดได้ขนาดนี้สยองขนาดนี้
อืม เดี๋ยวเจอกันในป่าล่าคน part ที่2นะพี่ศักดิ์
ครับผม
เออได้โอ้โฮเรื่องในป่านี่มันลุ้นตลอดเลยว่ามันจะ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นต่ออะเออ
ใช่ เล่าไปก็ขนลุกไปอยู่เนี่ยคุณเนตร
มันเดาไม่ถูก อา มันเหมือนมันเดาไม่ถูกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอืม แล้วเราก็
ใช่ใช่
ไม่เคยที่จะเข้าป่าเสียด้วยเราก็ไม่รู้ได้แต่ฟังได้แต่ดูในสารคดีเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าเนี่ยมันลี้ลับเกินที่เราจะคาดเดาถึงว่ามัน จะต่อไปยังไงพี่ศักดิ์เออ เดี๋ยวรอฟัง
ใช่แล้วก็อย่าง
อืม
ใช่ครับคุณเนตรและอีกอย่างเนี่ยที่เล่าให้ฟังก็ถือว่าคือเล่าให้สนุกก็คือไม่ต้องไปหาสาระหรือว่าความจริงอะไรนักหนาเพราะว่า
อืม ครับครับ
เมื่อถ้าคุณมีโอกาสได้เข้าป่าจริงๆแล้วคุณจะรู้ไงบรรยากาศอย่างที่ผมเล่ามันเป็นยังไง
เออใช่ๆๆ แหม เราแค่ไปแค่ ภูเขาทางสวยๆเรามองไปลึกๆนี่ยังรู้สึกกลัวเลยนะเพราะว่ามันมืดมากกับในป่านะแม้แต่เป็นกลางวันก็ยังมืดเลยนะครับ เอาละพี่ศักดิ์
ใช่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอนะถ้าสัปดาห์หน้าว่างอ่ะมาต่อกันในป่าล่าคน part ที่สอง
ได้ครับได้
นะพี่ศักดิ์นะ
ได้ครับได้
โอเค
ครับผมวันนี้พอดีเจ็บคอเล่าไม่ไหวแล้ว
โอ้โห เข้าใจเข้าใจพี่เออเอาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไงพักผ่อนก่อนพี่ศักดิ์นะเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเจอกัน
นะครับ ครับผมครับผม
นะพี่นะ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณคุณเมธแล้วก็ทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ